ตอนนี้มีบางคนนะถูกให้ออกจากงานนะครับบางคนลาออกเองเนื่องจากจะแบบว่าอาจจะไม่ถูกใจกับที่ทำงาน
ครับ
นะวันนี้อาจารย์ป้อก็เลยอยากจะมาให้ข้อมูลไว้นิดนึง
ใช่ครับ
นะครับอยากจะให้รู้ว่าถ้าต้องออกเนี่ยมันจะต้องได้รับอะไรบ้าง
บ้างใช่ครับ
ตรงนี้ถือว่าเป็นสิทธิ์เลยไหม
อันนี้ถือว่าเป็น
เป็นสิทธิ์หรือว่า เราต้องมาลุ้นกันเป็นรายๆไปว่าจะได้หรือไม่ได้
เป็นสิทธิ์ครับเป็นสิทธิ์เลยครับ
เป็นสิทธิ์เลยนะครับผมเอาละเรามาดูกันฮะ
ใช่ครับ
นะฮะ นี่คือกรณีตกงานและลาออกได้เงินชดเชยเท่าไหร่นะครับ
ใช่ครับ
บางคงต้องแยกกันครับอาจารย์ป้อครับตกงานกับลาออกนี่มันหน้าตาต่างกันยังไงฮะ
ตกงานเนี่ยคือกรณีที่เหมือนกับว่าเป็นกรณีถูกเลิกจ้าง
นายจ้างกระซิบ ไปเถอะเรา
โอ้ย <laughs> อันนี้คือถูกเลิกจ้างครับ
อันนี้คือถูกเลิกจ้าง แต่ว่าต้องมีเขาเห็นเขามีข้อความเขียนไงพี่ก็เลยสงสัยว่าโดยไม่มีความผิดเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็แสดงว่าถ้าเราเป็นประเภทแบบไปสร้างปัญหาสร้างความเดือดร้อนให้บริษัทเขาแล้วเขาเลิกจ้าง
โอ้
อันนี้ไม่เกี่ยว
ถ้า อันนั้นถ้าอย่างนั้นเป็นแบบการมีแบบไล่ออกถ้าอย่างนั้นไม่เกี่ยว
ไล่ออกอ๋ออันนั้นไล่ออก
อันนั้นคือไล่ออกไปเลยครับ
ถ้าถูกเลิกจ้างแบบนี้คือบริษัทอาจจะไปไม่ไหวไปไม่รอดนะฮะ
ไม่รอดหรือจะมีนโยบายของการลดคน
เขาเรียกว่า ถูกเลิกจ้างโดยไม่มีความผิด
ใช่ครับ
อ๋ออารมณ์ที่ผมผิดอะไรอย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ยนะ
<laughs> แต่ผมต้องไป
แต่ผมต้องไปไม่น่าเล่นนะฮะส่วนลาออกนี่คืออันนี้คือคับข้องใจ
อันนี้คือเราขอลาออกเองครับ
ด้วยประการใดก็ตามแทนที่เราจะรอให้เจ้านายยื่นซองขาว เราก็ยื่นซองขาวใส่เจ้านาย
ใช่ครับ
พอกันที่ เรื่องไหมฮะอ๋อโอเค เรามาดูก่อนครับอาจารย์ป้อครับสิทธิ์แรกที่เราจะได้ครับเขาเป็นใครครับทำไมเขาใจดีที่ช่วยเหลือเราขนาดนั้นล่ะครับ
สิทธิ์จากประกันสังคมครับ
ประกันสังคมที่ไอ้จ่ายไป750เนี่ย
ทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยครับ
แล้วยังไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์จากเขาใครอยากใช้ประโยชน์นะครับนี่คือทางที่เราจะได้ใช้ประโยชน์คืนจากประกันสังคม ถ้าเราออกเราได้ยังไงครับอาจารย์ป้อฮะ
ถ้าเราลาออกเนี่ยเราจะได้ 30% ของรายได้ต่อเดือนครับ
ฮะเราได้ผมแสนกว่าเลยครับ
โอ้ยเขาจำกัดไม่เกิน 15,000 ครับ
อ๋อ 30% ของรายได้
ใช่ครับ
คิดที่ฐานสูงสุดคือ 15,000 ตามจริงแต่ไม่เกิน
15,000 ณปัจจุบัน
15,000 ก็แสดงว่าถ้าเขาเงินเดือน 10,000 30% ก็ 3,000 ถ้าเงินเดือน
3,000
15,000
30% ก็ 4,500 ครับ
4,500 โอ้แต่ถ้าเกิดเงินเดือน 50,000 ก็คิดที่ 15,000 เหมือนกันก็ 4,500 เหมือนกัน
4,500 เท่ากันครับ
ลาออกอันนี้คือห้าวเดินไปหาเจ้านายแล้วยื่นออกเอง รับไป
รับไป
สูงสุด
ใช่ครับ
4,500 ได้สัก3 ปีไหมครับผม
ไม่ใช่สิครับ <laughs> เขาให้แค่3 เดือนครับ
อ๋อ3 เดือนโอ้จะพักกันยาวๆก็จะได้3
90 วันครับ
เดือนลาออกได้สั้นเนาะลาออกได้แค่3 เดือนนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนนะถ้าคิดจะห้าวเนี่ยนะนี่เขาช่วยแค่3
ได้แค่3 เดือนครับ
เดือนนะแล้วก็ช่วยแค่ 30% ด้วยนะไม่ต้องห้าวเรียกว่าห้าวแต่พอตัวนะฮะอย่าห้าวเกินไป แต่ถ้าเป็นกรณีถูกเลิกจ้าง
ถูกเลิกจ้างนะครับ
นะเช่นลดคนลดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับไม่มีความผิดได้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ได้ 50% ของรายได้ต่อเดือนครับ
เอามือแทบอกคุณพระ 50% เลย
50% เลยครับ
ฉะนั้นถ้าฐานเงินเดือนสูงสุดก็คือ 15,000 นี่ก็คือ 7,500 นะ
ครับ
ได้สักกี่ปีครับผม
ได้โอ้ โอ้ยเขาให้ครึ่งปีนะ6 เดือน
เฮ้ย6 เดือน
โอ้
ก็เฮ้ยอันนี้ กำลังเจ๋งเลยเพราะว่าถ้าเรา ถูกสมมตินะโชคร้ายถูกเลิกจ้าง
ครับ
มีเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินอยู่แล้ว
ครับ
มีตัวนี้มา 7,500 ก็ไม่ต้องไปกินเงินสำรองนะ
ใช่ครับ
หรือกินเงินสำรองก็ไม่ต้องกินจนหมดมันก็มีตัวช่วยเข้ามาได้โอ้เยี่ยม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือจากประกันสังคมนะครับขอบคุณครับผมประกันสังคมครับ นี่คือที่เราจ่ายกันทุกๆเดือน
ทุกๆเดือนครับ
อันนี้คือเขามีห้ามไหมครับอาจารย์ป้อว่าชีวิตหนึ่งตกงานได้กี่ครั้งครับผม
โอ้ไม่มีห้ามครับแต่ว่าเขามีเงื่อนไขครับต้องบอกว่าคือเขาบอกว่านับย้อนหลังไป15
ครับผม
เดือนเนี่ยต้องส่งมาอย่างน้อย6 เดือน
อ๋อแสดงว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าพี่ถูกเลิกจ้างปุ๊บก็ต้องลองไปเช็คดูซิว่า15 ปีก่อนหน้านี้
15 เดือนครับ
15 เดือนต่อจากนี้มีส่งสัก6
ก่อน
เดือนไหม
ใช่15 เดือนหลังก่อนที่จะถึงวันที่เรา
ก่อนที่ถึงวันหวยออกเนี่ย
ใช่ครับ
มี6 ใน 15ไหมโอ้ถ้ามี6
ใช่
ใน 15ก็จะได้รับการชดเชยแบบนี้
ใช่ครับ
ลาออก 30%
ปีหนึ่งได้หลายครั้งด้วยครับ
ปีนึงโอ้ยอะไรมันชีวิตมันจะ แล้วเวลามันสมัครงานมันไม่ดูเหลี่ยมดูมุมเลยเหรอว่าอุตส่าห์ออกจากที่ที่ถูก lay off มาแล้วยังไปเข้าอีกที่หนึ่งแล้วโดน lay off อีกทีหนึ่งโอ้ถ้าปีนึงโดน lay off 3 ครั้งนี่ผมว่าทำบุญนะฮะโอเค อันนี้คือฝั่งที่เป็น เงินชดเชยจากประกันสังคม
สังคมใช่ครับ
นะครับอีกส่วนหนึ่งเขาเป็นใครครับทำไมเขาใจดีขนาดนั้นนะฮะ
นายจ้างของเราเองครับ
โอ้นายจ้างนะฮะ <laughs> นายจ้างนี่ถ้าเกิดลาออกเป็นไงฮะถ้าห้าว
ไม่ให้อะไรครับ
ไม่ให้เลยก็ถือว่าออกเอง
ไม่ให้ เราออกเองครับ
อ๋อเดินไปครับนะครับผมจะไม่ทนครับผมแล้ววางซองนะฮะนายก็จะเอากระดาษมาเลยจดเบอร์ประกันสังคม คุยกับประกันสังคมเขานะ แล้วของนายจ้างนะครับไม่มี
ไม่มีครับ
ลาออกนี่คือนายจ้างไม่ต้องจ่าย
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดถูกเลิกจ้าง
ถูกเลิกจ้างเนี่ยจะได้รับเงินชดเชยครับ
โอ้เยอะไหมครับนี่
ก็ถ้าแบบทำงานยังไม่ถึง4 เดือนครับ
ครับ
ไม่ได้ครับไม่ถึง120 วันก็คือไม่ถึง4 เดือน
โอ
ไม่ได้ครับ
้แต่ว่าถ้านายจะให้ออกนายครับอีกสักเดือนนะครับผมอย่างเงี้ยเหรอ ยังไม่ถึง4 เดือนอ๋อก็คือ120 วัน
120 วันครับ
ตามตารางนี้เลย120 วัน
ครับ
นายครับอีกแค่ไม่กี่สัปดาห์เท่านั้น
ขอผมอยู่ต่ออีกสักเดือนได้ไหม
<laughs> ถ้าอยู่ต่อ อยู่นาน4 เดือนจนถึง1 ปีแล้วถูกให้ออกได้ค่าชดเชยเป็นเงินเดือน
1 เดือน
1 เดือนอ๋อเรื่องมันเป็นอย่างนี้
ครับ
เรื่องมันเป็นอย่างนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่า1 ปีถึง3 ปี
ก็ได้3 เดือนครับ
3 เดือนนะครับ3 ปีถึง6 ปี
ก็เป็น6 เดือนครับ
โอ้ครับ
ครับครับ
ไอ้ 3อันแรกเนี่ยที่ดูแล้วมันเหมือนกับเอาเลข1เลข3เลขเนาะ1 ก็คือ1
แล้ว ใช่ครับ
เดือน3ก็คือถ้า3 ปีสูงสุด3 ปีก็คือได้3 เดือน
อืม
ถูกไหม
ใช่ครับ
6 ปีก็ได้6 เดือนนะแต่พอ10 ปีไม่ใช่ละ6 ปีถึง10 ปีจะได้240 วัน
20 วันหรือ8 เดือน
เอาเรื่องนะ
ครับ
แต่ว่าอันนี้ต้องลุ้นเหมือนกันนะ ว่านายจ้างยังอยู่ไหม
โอ้ย
เพราะว่าบางทีพี่ว่ามันก็เป็นไปได้นะคือ ที่ต้องเอาทุกคนออกก็เป็นเพราะว่าพี่ก็ไม่รอดเหมือนกันอะไรเงี้ยนะหมอย แล้วเอ้าพี่ครับแล้วเงินชดเชยเหรอกูก็หมดตูดแล้วมึงให้กูชดเชยอะไรอีกมึงไปฟ้องเอาอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ย
ผมเลยครับ
ผมไม่ยิง เงินชดเชยประกันสังคมดูค่อนข้างได้แน่นอนกว่านะ
ใช่
นายจ้างนี่ต้องดูว่าเขาโอ้ถ้าออกกันทั้งบริษัทอย่างเงี้ยโอ้ชดเชยก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเขาอาจจะปิดหนีก็ได้มีข่าวเยอะแยะแต่ให้รู้ไว้ว่านี่คือสิทธิ์ของเราที่เรียกร้องได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
สูงสุดนี่ถ้าเกิดอยู่20 ปีได้เท่าไหร่เนี่ย
ถ้าอยู่ที่ทำงานเดิมครับได้400วันครับ
400 วันตก
ก็ประมาณ13เดือนนิดๆครับถ้าเหมือนกับตอนเกษียณอย่างเงี้ยครับเกษียณเนี่ยเขาถือว่าเป็นการเลิกจ้างแบบหนึ่งครับ
ก็จะได้ตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
ครับ ได้ตรงนี้ด้วยครับ
นะครับซึ่งตรงนี้แสดงว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่20 ปีนี้เราแบบแอบสมัครที่ใหม่ไว้ เราก็ห้าวกับนายเลยไล่ผมออกสิครับเรื่องนี้เหรอ โอ้ยเนี่ยอย่างนี้นะ เอาผมออกไปเลยสิครับผมเนี่ย
ก็ รอเขา early รอเขา
อ่ะอันนี้ก็เป็น2ส่วนถ้าคุณตกงานนะลาออกจากงานนะได้เงินชดเชยจากประกันสังคมแบบนี้แล้วก็เงินชดเชยจากนายจ้างแบบนี้ทีนี้เงินชดเชยจากประกันสังคมนี่เข้าใจได้มันก็เป็นเงินจากส่วนที่เราส่งไปเลยแหละแล้วก็เรียกว่าประกันก็คือดูแลเรากลับมาแต่ส่วนของนายจ้างครับดูแล้วแต่ละก้อนไม่น้อยเลยเนี่ย3 เดือน6 เดือน8 เดือน10 เดือนเนี่ย พอเราได้เงินชดเชยเนี่ยเงินชดเชยว่ามันถือว่าเป็น รายได้นะครับเนี่ยแล้วถ้ามันเป็นรายได้แล้วพี่คนนั้นนะครับ
เป็น
เขาจะมาเลยครับ
มาสิครับนี่ครับ
มาเหรอฮะ
เขาก็มาด้วยครับ
โอ้ยตกงานแล้วยังมาอีกอ่ะ
พี่สาวเขาก็มาด้วยครับ
ครับเขาบอกว่าอะไรถ้าเงินชดเชยจากประกันสังคมอันนี้
ประกันสังคมก็คือได้รับการยกเว้นภาษีอยู่แล้วครับ
ก็คือได้ชดเชยประกันสังคมเท่าไหร่ไม่ต้องมายุ่งอะไรกับสรรพากร
ใช่ครับ
แล้วส่วนของนายจ้างนะครับ
ส่วนของนายจ้างเนี่ยถ้าเราได้ครับ ไม่เกิน300,000 บาทแรกเนี่ยเขาได้รับการยกเว้นภาษีครับ
อ๋อถ้าเกิดเงินชดเชยจากนายจ้างไม่ถึง300,000 ไอ้ส่วนนั้นก็ไม่ต้องเอาไปคำนวณภาษีอะไร
ครับ ใช่ครับ
ทำไมเกินแล้วครับ
ถ้ามันเกิน300,000ให้เอาส่วนต่างครับไปรวมกับเงินได้ประจำปีครับ
โอ้ให้เอาส่วนที่เกินนะ
ใช่ครับ
ไปรวมกับเงินได้อีก โอ้ช้ำก็ช้ำอยู่แล้ว ไม่น่าจะต้องมีตรงนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ
ใจร้ายนะเราอ่ะ นะฮะก็เอาเป็นว่า300,000เป็นเส้นขั้น
ใช่ครับ
นะฮะถ้าเกิดว่าเงินชดเชยจากนายจ้างไม่รู้ว่าได้กี่เดือนไม่รู้มันไม่ถึง300,000ก็ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องภาษี ถ้าเกิน300,000ก็ต้องเอาไปรวมคิดคำนวณภาษีด้วยนะครับ โอเคนะครับก็เป็นข้อมูลเพราะว่าบางคนตกงานไม่รู้นะครับว่าเอ้ยมันจะต้องไปติดต่ออะไรยังไงนะครับงั้น
ใช่ครับ
ตกงานปุ๊บเกาะสองรั้วครับ รั้วแรกก็คือรั้วประกันสังคมผมตกงานครับนะฮะแล้วก็แจ้งสิทธิ์ อีกอันนึงก็คือเกาะรั้วนายจ้างนะครับจนกว่ามันจะชดเชยให้เรานะครับปรากฏว่าวันที่ไปเกาะรั้วนายจ้างมันก็ไม่อยู่แล้ว
ครับ
นะฮะเอาละนี่คือข้อมูลนะจากอาจารย์ป้อนะครับนะทุกสัปดาห์แบบนี้อาจารย์ป้อก็จะเอาเรื่องราวทางการเงินนะฮะกับชีวิตใกล้เคียงกับชีวิตแล้วก็ปากท้องพวกเราเนี่ยมาเล่าให้ฟังกันนะครับขอบคุณอาจารย์ป้อครับผม
ขอบคุณครับ